วันนี้ต่ายนะคะ ก็มีนัดกับคุณหมอที่เบลิสมาคลินิกนะคะต่ายจะมาลบรอยสักครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลย แถมกลัวเจ็บด้วยค่ะ งั้นเราเข้าไปดูกันข้างในเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากทราบว่าเลเซอร์รอยสักอะค่ะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ PICO Second Laser นะคะ ลด 50%ค่ะ จาก 2,000 บาท เหลือ 999 บาทค่ะ
โหดีอะอยากทำอะขอตังค์หน่อยดีจ่ายด้วยนะ เห็นเพื่อนๆบอกว่าเลเซอร์ลบรอยสักนี่เจ็บเจ็บจริงไหมคะ
ก็มีรู้สึกบ้างค่ะ แต่ว่าทางคลินิกมีแปะยาชาให้ค่ะ
เดี๋ยวเราแปะกันไว้ 45 นาทีนะคะ แล้วก็กลับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อยากทราบว่าหลังจากทำไปแล้วอะค่ะ ต้องเว้นระยะนานแค่ไหนคะถึงจะกลับมาทำใหม่ได้อะค่ะ
เดือนละ1ครั้งค่ะทำได้เลย
แล้วขนาดรอยสักอันนี้อะค่ะ คือต้องมาย้ำกี่รอบเหรอคะถึงจะเห็นผล
ปกติแล้วจะประมาณ 3-6 ครั้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็จะจางลง 20% ตั้งแต่ครั้งแรก โอเคเรียบร้อยค่ะ
ความรู้สึกหลังทำนะคะ ไม่เชิงว่าจะไม่เจ็บเลยนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเจ็บแบบพอทนได้นะคะ
ส่วนรอยเลือดหรือว่าพอร์ตขาวๆนะคะ มันเป็นเอฟเฟกต์หลังทำของเครื่องนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ก็จางนะคะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะลบรอยสักนะคะ แต่แนะนำนี่เลยค่ะเบลิสมาคลินิกนะคะ บ๊ายบายค่ะ